الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอเราได้ทรงโปรดเมตตาแล้วก็ได้ทรงตอบแทนคุณความดีของท่าน อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าขอให้ท่านทั้งหลายนั้นรักษาคุณความดี อันนี้ไว้ให้ตลอดด้วยกับการยึดมั่นถือมั่นและปฏิบัติตามแนวทางของอิสลาม ซึ่งก็จะต้อง ต่อสู้กับ ความรู้สึกของตนเองในหลายครั้งนะครับ ผมได้ย้ำว่าคนทุกคนนั้นมันมีร่างกายและมีชีวิต คือความรู้สึก และหลายคนก็มักจะเอา ความรู้สึกเป็นที่ตั้ง แต่สำหรับมุสลิมแล้วจะเอาความรู้สึกเป็นที่ตั้งอย่างเดียวนั้นไม่ได้ ความรู้สึกจะต้องอยู่ ภายใต้การปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของศาสนาอิสลามนะครับเพราะศาสนาอิสลามเป็น แนวดำเนินชีวิต เป็นสิ่งที่คอยควบคุม ชีวิตแล้วก็จิตใจ พอทั้งชีวิตจิตใจมันอยู่บนเส้นทางสัจธรรม ร่างกายก็จะ พลอย สงบสุขสันติไปด้วยนะครับ ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า พอศรัทธาแล้ว ปฏิบัติตาม หลักสัจธรรมแล้วจะไม่เกิดสูญเสียจะไม่เกิดเจ็บป่วยจะไม่เกิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อะไรที่มันเกิดมันก็ ย่อม เกิดตามพระประสงค์ที่อัลลอฮ์ทรงจัดบท วางเอาไว้แต่เรานั้นก็ไม่รู้ได้ว่าที่ถูกจัดวางเรียกว่าอัลกอดรูนั้น สำหรับเรา มันคืออะไรบ้างจะรู้ได้ก็คือ ได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองพอเกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าอ๋อเป็นพระประสงค์ที่อัลลอฮ์ทรง จัดเอาไว้ให้ก็ รับไปตามส่วนนะครับแต่ว่าไม่สูญเสียที่มั่นจากความรู้สึกหรืออารมณ์ นะครับไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพายไม่ด่าทอไม่โทษนั่นโทษนี่โทษนู่นนะครับ เพราะว่า ในยาม สุข ก็นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดเมตตาให้เกิดความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อยามทุกข์มีโรคมีภัยไข้เจ็บหรือเสียอะไรไปบางส่วนบางครั้งเสียทรัพย์บางครั้งเสียญาติพี่น้องที่จบชีวิตบางครั้งต้องสูญเสีย ทุกพลภาพจากร่างกายที่จะต้อง เกิดเสียไปนะครับถึงกับพิกลพิการอันนั้นก็เป็นบทที่ถูกจัดเอาไว้นะครับแต่ทั้งหมดถ้า อดทนมีความหนักแน่น ทั้งทั้งที่ภาพ เห็นว่ามันหนักเห็นว่ามันสาหัสเห็นว่ามันทุกข์ทรมาน แต่ลึกๆมันเป็นส่วนดี ก็ได้นะครับเหมือนกับที่เกิดขึ้นในสภาวะ อย่างกับเช่นในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขนาดตายนะครับถูก สังหารในสมรภูมิ ตายกันเป็นใบไม้ร่วงเลยใน สงครามโอฮุด แต่ว่าอัลลอฮ์ประกาศว่านั่นไม่ใช่ความเลวร้าย ไม่ใช่ความเลวร้าย ในมุมมองความรู้สึกตื้นๆบอกโอ้โห มันโหดมันเลวร้ายมันเจ็บมันสูญเสีย แต่รู้ไหมว่าที่เกิดขึ้นนั้นผู้ที่จบชีวิตเขาได้ตำแหน่ง ได้สถานะณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็น ชะฮีดนะครับ ชะฮีด อยู่ในระดับ วี ไอ พี เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องละหมาดญะนาซะห์กะฟันฝังเลยด้วยซ้ำขนาดนั้นเลยเป็นแขกของอัลลอฮ์ในทันใดนะครับ โอ้โห ชะฮีดนะครับ ตายชะฮีด ซึ่งชะฮีดนั้นมีมีสองชะฮีดนะครับ ซึ่ง ถ้าออกไปสู้รบอย่างกับเช่นยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ เป็นชะฮีด วี ไอ พี นะครับตายในสมรภูมิ แต่ในยุคนี้ไม่มีสงครามอย่างนั้นแต่อาจจะมีชะฮีดที่ได้ผลบุญ คนพวกนี้มีการอาบน้ำให้มีการละหมาด ตามปกติแต่เขาได้ผลบุญเท่าชะฮีดนี่ก็มาลำดับรองหน่อย ซึ่ง ชะฮีด ในอาคิเราะห์นี่ ก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกให้เป็นระดับหนึ่งก็คือผู้ที่ถูกสังหารในสมรภูมิเพื่อศาสนา แต่ชะฮีดรองลงมานี่ก็คืออย่างกับเช่น คนที่ ตายเพราะคลอดบุตร ตั้งครรภ์ตายเขาเรียกตายตายทั้งกลมตายท้องกลมอะไรทำนองนี้หรือจมน้ำตายอัลกอรกอหรือประเภทที่ถูกอาคารถูก สะพาน ถล่มทับตายเนี่ยอัลฮัดมาอัลกอรกอวัลฮัดมาวัลมับตูน เป็นโรคเป็นภัยเกี่ยวกับ ท้อง ท้องร่วง เป็นโรคระบาดเนี่ยเข้าหมดแล้วครับหรือซาตุลยัมคนที่ เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตนอนอยู่ในท่าเดียวไม่สามารถจะเคลื่อนไหวเป็นเวลานานอันนี้ก็ถ้าจบชีวิตลงไปก็หมดครับ หมดทุกสิ่งทุกอย่างจากบาปหรือโทษต่างๆเขาก็จะได้ซึ่งเป็นผลบุญเท่าชะฮีดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกชัดเจนจาก ใน ทางหลักฐานของศาสนาอัลฮัมดุลิลลาห์ ก็อย่าได้ไปโศกเศร้าเสียใจย่นย่อท้อถอยนะครับสิ่งร้ายที่เรามองเห็นกลายเป็นสิ่งดีทั้งหมดถ้าเรามีความศรัทธาถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้องมีหลักปฏิบัติที่ถูกต้องก็จะกลายเป็นดีหมดแต่ถ้า มีความไม่ถูกต้องถึงแม้ว่า เห็นเป็นสิ่งดีเห็นเป็นความสุขเห็นเป็นความสำราญอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะทั้งหมดนั้นมันเป็นอัลอิบติลาการทดสอบ เพราะนั้นการทดสอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ บางคนทดสอบให้จนแย่เลยอันนี้ก็มักจะพูดกันว่าเป็นบาลาอย่างหนึ่ง บางคนทดสอบให้มีแต่ ลูกผู้หญิงล้วน บางคนทดสอบให้มีแต่ลูกผู้ชายล้วน บางคนทดสอบไม่ให้มีลูกทั้งหมดทดสอบครับหรือบางคนทดสอบให้มีทรัพย์สินท่วมท้นหรือทรัพย์สิน ก็มี อำนาจตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ก็มีทั้งหมดเป็นทดสอบ แต่ว่าลึกๆหลักฐานของอิสลามพูดว่าอย่างไงครับ คนที่อยู่ในนรกส่วนมาก จะเป็น คนที่ ร่ำรวยอัลอักนียาโอ้โห อักนียาแต่ไม่ใช่คนรวยแล้วจะตกนรกหมดงั้นไม่รวยทิ้งให้หมดไม่ใช่ครับ รวยที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง รวย ที่ไม่ได้มีศาสนาไงล่ะครับ พวกนี้แหละครับจะโดนทดสอบมากจะโดนสอบสวนมากเพราะฉะนั้นบอกว่าคนที่จน นั่นจะได้เข้าสวรรค์คนก่อนคนที่ร่ำรวยห้าร้อยปีโอ้โหห้าร้อยปีนี่ไม่ใช่น้อยนะครับก็เพราะว่าการสอบสวนมันเยอะเรื่องราวมันมากนะครับ เอ่อเพราะว่ายิ่งมีภาระเยอะก็โดนสอบสวนมาก กุลุกุมมัสอูลุน อันรออียะติ แต่ละคนในหมู่พวกท่านก็จะต้องถูก สอบสวนเกี่ยวกับ ผู้อยู่ใต้การครอบครองปกครองของตนเอง ยิ่งมีข้าราชบริพารบริวารมากก็โดนทดสอบมากมีลิขสิทธิ์ครอบครองมากก็โดนตรวจสอบมาก โอ้โหไม่ต้องไปถึงเรื่องของ อาคิเราะห์หรอกครับ เรื่องของดุนยาเนี่ยถ้าติดภาษีอยู่เยอะๆยังไม่ถูกตรวจพบ แล้วคราใดที่ถูกตรวจพบโดนภาษีย้อนหลังนี่หลายคนยอกย่ำแย่ไปตามๆกันเลยก็มีนะครับเพราะติด พรุงพรังอยู่กับภาระที่จะต้องจัดแจงให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในเรื่องการดำเนินตามหลัก ให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่ไร้มลทินนะครับ ไร้มลทินถึงบางครั้งจะต้อง จ่ายบางครั้งจะต้องตัด สิ่งที่ครอบครองบางส่วนเพื่อให้ไปตามส่วนและสิทธินะครับมากักมากันมาหวงมาห่วงเอาไว้มันไม่เกิดประโยชน์นะครับไม่เกิดประโยชน์ใดๆเพราะนั้นให้มันตรงให้มันถูกต้อง เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จับจ่ายใช้สอยไปตามอัตภาพแต่ไม่ใช่แสดงซึ่งความสปอร์ตใจกว้างนะครับเนื่องจากการจ่ายนั้นไม่ใช่นะครับ จ่ายเพราะศรัทธาจ่ายเพราะ เหตุที่สมควรจะต้องจ่ายวัลลซีนะอิซาอัมฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามาอัลลอฮ์ทรงชมไว้ในซูเราะห์อัลฟุรกอนคนกลุ่มหนึ่งที่ขณะพวกเขาใช้จ่ายนะครับวัลลซีนะอิซาอัมฟะกูใช้จ่ายลัมยุสริฟูพวกเขาไม่สุรุ่ยสุร่าย คำว่าสุรุ่ยสุร่ายนี่อิ่มแล้วก็ยังอยากมีแล้วก็ คิดไปตามความคิดว่า น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ทั้งทั้งที่มีอยู่นั้นมันก็ท่วมอยู่แล้วนะครับ ก็นี่แหละจะเข้าข่ายที่ว่าอัลอิสรอฟฟุ่มเฟือยโดยใช่เหตุเพราะนั้นอัลกุรอานก็ห้ามไว้ว่าลัมยุสริฟูวัลลซีนะอิซาอัมฟะกูชมเชยบรรดาพวกที่ใช้จ่ายและ เมื่อใช้จ่ายลัมยุสริฟู วะลัมยักตุรูท่อนที่สองบอกและก็ไม่ตระหนี่หวงจนเกินไป บางคนหวงมากครับ หวงแม้กระทั่งจะเอามารักษาตัวซื้อยูกซื้อยาก็ไม่ยอม หวงที่จะรับประทานคลายความหิวกระหายก็ไม่ยอมรัดเข็มขัดจนกิ่วท้องแห้ง อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ ไม่ถือว่าเป็นกลางเพราะอัลลอฮ์ ตรัสชมไว้ว่าวัลลซีนะอิซาอัมฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักทุรูไม่สุรุ่ยสุร่ายหรือไม่ตระหนี่จนเกินไปวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามา ซึ่งอยู่ในระหว่าง การใช้จ่ายแล้วก็การอดออมอยู่ตรงกลางนะครับสิ่งใดที่ควรประหยัดก็ประหยัด สิ่งใดที่ควรจ่ายก็ จ่ายไปตามอัธยาศัยไปตามสภาวะนะครับ เกี่ยวกับฐานะนะครับที่อยู่อาศัย พาหนะเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหารการกินก็สมฐานะพอดีพอดีอันนี้ก็ สิ่งที่ประเสริฐล้ำเลิศนะครับ แต่ส่วนมากก็มักจะอิห์ติการก็คือกักตุนเผื่อนั่นเผื่อนี่เผื่อนู่นจนกระทั่งท่วมนะครับ ไปหวงแม้กระทั่งจะออกมาทำกุศลทานโดยเฉพาะ จ่ายทรัพย์ที่เป็น ซะกาตที่จะไปเจือจุนสังคมมนุษย์ด้วยกันในคราวที่เขาตกทุกข์ได้ยากกำพร้าบ้างหญิงบ้ายม่างใบ้บ้างเจ็บไข้ได้ป่วยมีหนี้สินล้นพ้นก็หยิบยื่นจากส่วนต่างๆเหล่านี้ไปประกันสังคมให้แก่พวกเขาและก็จะได้กับตนเองด้วยซ้ำแล้วก็ที่จ่ายไปนั้น มันก็จะยิ่งเพิ่มพูนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ กลับมาสู่เจ้าของเหมือนเดิมนะครับเพราะหะดีษได้บอกเอาไว้ว่ามาลาอิกัตจะช่วยกันขอดุอาให้อัลลอฮุมมะอาติมุมฟิกอนคอลาฟาโอ้อัลลอฮ์ทรงได้โปรด ให้ผู้ที่แจกจ่ายนั้นได้รับ กลับคืนมาดังเดิมขออยู่อย่างนั้นนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งที่ดีและทุกสิ่งที่เป็นคุณความดีก็งอกเงยแล้วก็เพิ่มพูนเพราะฉะนั้นดูให้สมเหตุสมผลไม่ถึงกับฟุ่มเฟือยไม่ถึงกับขึ้นชื่อว่าตระหนี่ทีเหนียวนะครับก็อยู่ตรงกลางทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยุติธรรมแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็ทุกครั้งที่ได้กระทำก็จะได้รู้สึกมีความเบิกบานมีความ ชื่นอกชื่นใจในสิ่งที่ได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นนะครับเพราะเป็นการปฏิบัติตามหลักการไม่ใช่ปฏิบัติตามอารมณ์แต่ถ้าปฏิบัติตามอารมณ์เนี่ยอารมณ์ดีก็ เต็มที่พออารมณ์ไม่ดีก็หน้า ไม่ค่อยจะเสบยเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าไม่ปกติแล้วล่ะครับอัลฮัมดุลิลละห์รักษาจิตใจให้เป็นปกติรักษา จรรยามารยาทให้มันงดงามตามแนวทางของอิสลามทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นความสุขอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลานะครับก็ต้องจากลาพี่น้องไปเพียงตรงนี้ก่อนนะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์